สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการประกันคุณภาพการศึกษา จากปีที่แล้ว 2562 ที่ผ่านมานั้นซึ่งผมและทีมงานนั้นได้ ประเมินคุณภาพในระดับหลักสูตรและระดับคณะ รวมทั้งระดับสถาบันนั้นมีจำนวนมากพอสมควร โดยเฉพาะในระดับหลักสูตรนั้นเฉพาะที่เป็นประธานการตรวจประเมินนั้น มีถึง 60 กว่า หลักสูตรหรือสาขาวิชา ในระดับคณะนั้นก็ 40 กว่าคณะ หรือเทียบเท่า แล้วก็ระดับสถาบันนั้นก็ประมาณ 9 แห่งหรือ 10 แห่งก็ประมาณนั้น ก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็มีหลายท่าน ที่ถามมาว่า เอ๊ะอาจารย์ที่ไป ประเมินมากอย่างนั้นนะ มีเวลา หรือว่า มันเป็นไปตามเกณฑ์หรือข้อกำหนดของ ทางสกอ.หรือเปล่า ในประเด็นนี้ก็คือถ้าเราดูจากระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นประกาศกระทรวง ศึกษาธิการเมื่อตอนนั้น หรือกกอ.หรือเกณฑ์ในที่กำหนดไว้ใน เล่มสีม่วง เมื่อปี 2558 และเล่มสีเทา ปี 2560 และเล่มสีชมพูมาถึงปัจจุบันนั้น ไม่ได้กำหนดไว้ชัดเจนว่าจะต้อง ประเมินนั้นกี่ หน่วยงานในต่อปีนั่นเองแต่ก็มีการพูด กันว่า ไม่ควรที่จะเกิน ถ้าเป็นระดับหลักสูตรไม่ควรที่จะเกิน 20 กว่าหลักสูตรนั่นเอง ตรงนี้ก็คือถ้าเราจะดูระยะเวลาแล้ว ช่วงเวลาประเมินนั้นถ้าเราดูจาก2ประเภทก็คือสถาบันที่เข้า กับ AEC ก็จะเริ่มประเมินตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2500 แล้วก็ต่อไปถึง วันที่ 30 พฤศจิกายน 2562 แต่ถ้าไม่เข้า AEC นั้นก็จะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 1 มิถุนายน 2562 ไปถึงวัน ที่ 30 กันยายน 2562 ทั้งระดับปริญญาตรีและก็ระดับคณะ หรือระดับ หลักสูตรและระดับคณะรวมทั้งระดับสถาบันก็จะมีช่วงเวลาถ้านับทั้งสองประเภทนี้ก็ ระยะเวลา 6 เดือนด้วยกัน 6 ถ้าเราจะดูแล้ว 6 8 ก็180 วัน อันนี้ก็มีระยะเวลาก็ส่วนใหญ่ก็ประเมินในระดับหลักสูตรก็หลักสูตรละวัน มาตอนหลังระดับคณะก็คือคณะละวัน ส่วนระดับสถาบันนั้นส่วนใหญ่ก็ สถาบันละหรือมหาวิทยาลัยละ2 วัน แล้วก็มีบางแห่งก็ใช้วันเดียว ถ้าเรารวมแล้วอย่างที่ผมกับทีมงานประเมิน ที่ใช้เวลาก็ หลักสูตรนั้น60 กว่าก็มาบวก กับที่ระดับคณะ40 กว่า ก็รวมน่าจะเป็นประมาณ100แล้วก็มาบวกกับ ระดับสถาบันนับเบ็ดเสร็จก็ประมาณ115 วันซึ่ง จำนวน6 เดือนนั้นมัน180 วันอันนี้ก็ยัง ไม่เต็มทุกวันก็ถือว่าลักษณะนั้น แต่ที่ส่วนใหญ่ที่ไปประเมินโดยเฉพาะระดับหลักสูตรนั้น ไปเพราะแรงศรัทธา ความศรัทธาความน่าเชื่อของผู้เชิญไปประเมินนั่นเอง เพราะว่าไม่ได้ไปบังคับหรือไปสมัคร ที่สำคัญก็คือเวลาประเมินนั้นเนื่องจากว่าผมเอง ทำวิจัยในระดับปริญญาเอกในเรื่องของ การบริหารจัดการคุณภาพหลักสูตร ด้วยวงจรคุณภาพหรือ PDCA และอิทธิบาท 4 ด้วยก็เลยมีประสบการณ์ทางด้าน ระเบียบตัวนี้พอสมควร และที่สำคัญก็คือเราประเมินนั้น ต้องยึดหลักตามที่กำหนดไว้ใน ระเบียบก็คือหลักพิชยวิจารณ์ และก็ หลักกัลยาณมิตร และที่สำคัญผมก็อยู่สถาบัน ของ มหาวิทยาลัยสงฆ์ก็ยึดหลักเมตตาธรรมด้วยเพราะตรงนี้แหละถึงได้ไปแต่ละแห่งก็ด้วยแรงศรัทธาที่เขาเชื่อมั่นถึงได้เชิญไป ไปแล้ว เราไม่ได้ประเมินเฉพาะหลักสูตรหรือตรวจประเมินและตัดสินอย่างเดียว เราใช้หลัก การพัฒนาและก็มีอะไรที่จะแนะนำ และก็ส่งเสริม อาจารย์ประจำหลักสูตรได้พัฒนาและก็ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา เอกสาร ประกอบการสอนที่เรียกว่าปัจจุบันเรียกแบบที่หนึ่งหรือเอกสารคำสอน ที่เรียกปัจจุบันเรียกว่าแบบที่สองในระดับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์และรองศาสตราจารย์เพราะนั้นทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับการพัฒนา แล้วก็ บางครั้งเนี่ยเราก็มีคู่มือแจกด้วยคู่มือการทำเอกสารทางวิชาการการทำตำราหรือหนังสือและก็การวิจัย ก็จะมีคู่มือในแจกแล้วก็บางทีไม่พอแจกแล้วก็ ให้ก๊อปเป็นไฟล์ไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นให้แบบวิทยาทานเพราะนั้นท่านที่สงสัยบอกว่าเอ๊ะทำไมประเมินเยอะก็คือเนื่องจาก ก็อย่างที่กล่าวก็คือไปตามแรงศรัทธาแล้วก็ไปแต่ละแห่งนั้นถ้าอันไหนที่เห็นบอกว่ายังไม่พัฒนาเราก็แนะนำเพราะว่าถือว่ามีประสบการณ์โดยเฉพาะ การพัฒนาการเรียนการสอนขึ้นมาจาก การพัฒนาอาจารย์นั่นเองอาจารย์จะต้องมีการพัฒนา สื่อการเรียนการสอนหรือเอกสารประกอบการสอนที่เรียกว่าแบบที่หนึ่ง หรือเอกสารคำสอนเรียกว่าแบบที่สองอันเนี้ยที่สำคัญแต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาในระเบียบไม่ว่าจะเป็นเล่มสีม่วงสีเทาสีชมพูไม่ได้กำหนด ให้แต้มคะแนน ในเรื่องของเอกสารประกอบการสอนแบบที่หนึ่งและเรื่องของเอกสารคำสอนแบบที่สองแต่ไปให้แต้มคะแนนในบทความทางวิชาการและบทความวิจัย ที่เป็นผลงานของอาจารย์ แต่โดยส่วนใหญ่โดยเฉพาะในระดับปริญญาตรีบทความวิชาการหรือบทความวิจัยน้อยนักที่จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ก็คือตรงนี้แทบจะไม่มี หรือมีก็น้อย แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เอกสาร ประกอบการสอนหรือแบบที่หนึ่งตามประกาศกพอ.ปี 2560 นั่นเอง หรือเอกสารคำสอนแบบที่สอง ก็ประกาศในปีเดียวกันนั่นเองเพราะนั้นตรงนี้ถือว่าสำคัญสิ่งที่ นักศึกษาเนี่ยหรือผู้เรียนที่จะให้มีความรู้และประสบการณ์นั้น ได้อย่างเพียงพอแต่ละรายวิชานั้นจะต้องอาจารย์จะต้องพัฒนา เอกสารที่เป็นสื่อการเรียนการสอนนี่แหละเอามาใช้ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนสมกับที่เขียนไว้ใน แต่ละรายวิชาที่เขาเรียกว่า course description ก็มีประมาณ 3-4 บรรทัด หรือมาช่วงหลังเนี่ยอาจจะมากหน่อย 6-7 บรรทัด เราตรงนี้แหละที่เป็นประเด็นสำคัญ แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือทางถ้าสอนมาแล้วเราก็พัฒนามาเป็นตำราแล้วก็ตำราก็ถือว่าเป็นเนื้อหาที่ตรงกันกับเพราะว่าเป็น เรียบเรียงจาก รายวิชาที่อยู่ในหลักสูตร เพราะนั้นตรงนี้แหละถือว่าสำคัญที่จะทำให้ส่วนหนังสือก็เป็นส่วนที่จะอ่านประกอบได้เพราะว่าไม่ได้เรียบเรียงได้ตรงเหมือนกับตำรา ส่วนผลงานวิจัยนี้ก็เช่นเดียวกัน ผลงานวิจัยที่ ใช้ในกรณีที่พัฒนาการเรียนการสอน ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญเพราะว่าจะต้องทำวิจัยให้สอดคล้องกับสาขาที่อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรหรืออาจารย์ประจำหลักสูตรสังกัดอยู่มันก็จะได้ประโยชน์เพราะนั้นประเด็นตรงนี้แหละทีมงานแล้วก็ผมเองก็มีทั้งคู่มือการประเมินคุณภาพการศึกษา ที่ร่วมเขียนกับทางกกอ.หรือผู้ที่ออกระเบียบเอง และก็ส่วน เอกคู่มือในการพัฒนาผลงานทางวิชาการไม่ว่าจะเป็นเอกสารประกอบการสอนเอกสารคำสอนตำราและก็วิจัย ได้พัฒนามาตั้งแต่ปี 2544 ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็ตั้งแต่ได้ ตำแหน่งรองศาสตราจารย์นั้นก็ไปเป็นผู้ให้การอบรมตั้งแต่คู่มือ การจัดทำผู้ช่วยศาสตราจารย์ คู่มือ รองศาสตราจารย์ อันนี้ก็คือเป็นคู่มือการเขียนผลงานทางวิชาการ ในระดับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์และรองศาสตราจารย์ และจากนั้นก็มาทำคู่มือในพัฒนาปี 2547 และก็ล่าสุดนี้ปี 2562 นี้ก็เป็นคู่มือการพัฒนา ผลงานทางวิชาการในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ และก็รวมไปถึงตัวอย่างที่ใช้ทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และศาสตราจารย์ด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีคู่มือการประกันคุณภาพการศึกษา คู่มือการทวนสอบ และคู่มือที่ทำเกี่ยวข้องกับคุณภาพการศึกษา ก็มีการพัฒนาเรื่อยมา จนปัจจุบันนี้ก็มีการ เวลาไปประเมินแต่ละหลักสูตรหรือคณะนั้นก็จะนำไปแจกทั้งคู่มือการ ประกันคุณภาพ แล้วก็คู่มือการทำผลงานทางวิชาการ ถ้าไหนไม่พอแจกก็จะก๊อปเป็นไฟล์ให้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิทยาทาน เพราะนั้นถ้าท่านอย่างปีนี้ก็อาจจะลดเวลาหรือจำนวนที่ประเมิน เพราะว่าจะได้เน้นทำกิจกรรมอื่นๆมากขึ้น และก็ส่วนใหญ่นั้นก็ถือว่าอาจารย์ต่างๆที่ประจำหลักสูตรรับผิดชอบหลักสูตรก็มี ความเชี่ยวชาญมากขึ้นแล้ว โดยเฉพาะระดับคณะและระดับสถาบันก็มีทางสกอ.เดิมก็ให้สามารถที่จะปรับปรุง เกณฑ์ในการประเมินระดับคณะและระดับสถาบันได้ด้วย อันนี้ก็หลายๆแห่งก็ได้ปรับไปแล้ว ผมเองกับทีมงานก็ได้ ทำนำเสนอของสถาบันอุดมศึกษาเอกชน เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2563 เป็นต้นมานี่เอง เพราะนั้นปีนี้คาดว่าหลายแห่งก็คงจะได้ใช้เกณฑ์ใหม่ แต่สำหรับหลักสูตรนั้นยังใช้เกณฑ์เดิม เพียงแต่ทำให้ กระชับมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในโอกาสต่อไป ก็ขอให้ท่านหรือว่าการประเมินหลักสูตร เพื่อให้มีความเข้มข้นและชัดเจนขึ้น โดยเน้นให้นักศึกษาได้พัฒนาศักยภาพตนเอง เพื่อที่จะ รองรับกับ หน่วยงานหรือตลาดแรงงานหรือสถานประกอบการที่มีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีโดยเฉพาะ เปลี่ยนแปลงของระบบ AI มากขึ้นหรือในยุคดิจิตอลนั้นจะต้องปรับเปลี่ยนให้ทันกับเหตุการณ์นั่นเองก็ขอให้ท่านอาจารย์ที่รับผิดชอบหลักสูตรและประจำหลักสูตรได้พัฒนาเทคโนโลยีและก็ถ้าท่านใดที่ยังไม่มี คู่มือดังกล่าวการพัฒนา ผลงานทางวิชาการหรือคู่มือประกันคุณภาพที่ปรับให้ใหม่นั้นก็บอกมาได้นะครับก็จะได้ส่งให้ทางเมลหรือท่านจะถามมาทางไลน์ทาง Facebook Live หรือ YouTube ก็ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็สวัสดีโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ